โอ้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่ช่อง ดาวหกล้อซิ่งครับ วันนี้เราก็จัดส่งรถเกี่ยว1คันครับ เรามี เทรลเลอร์คันหล่อๆมาบริการนะครับ12 ล้อ S700 ของเรานั่นเอง <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เรามี S700 ครับมาส่งถึงที่ครับถึงหน้าบ้านครับ บริการทุกระดับประทับใจ เสียเบียร์จัดให้โอโย แล้วก็ มีเทรลเลอร์บริการครับ ไม่ว่าจะย้ายเครื่องจักรก็คิดถึงเรานะครับ ราคาได้ไปหมดครับพี่น้อง พร้อมตัดทุกเจ้าครับ <laughs> นี่มาส่งรถเกี่ยวครับ ของท่านกำนัน นี่ เรามาแบบด่วนๆกันเลยครับด่วนได้ถ้าจ่ายสดนะพี่น้อง <laughs> โอ้ รถเหลือเขาขึ้นรอแลรอแลไอ้ซีนอนนี่เนาะ คันนี้นะครับลูกค้าสั่ง วาง เปลี่ยนปั๊มใหม่นะครับทำแท่นปั๊มใหม่แล้วก็เปลี่ยนมอเตอร์ตัวเดิน <laughs> โอ้ แล้วก็ ตรวจเช็คซ่อมนะครับ พวกระบบตู้นวดปากคอนะครับใช้การได้ อันนี้ตามที่ลูกค้าสั่งนะครับ โอ้ยไปใส่ <laughs> ช่างเจ็ด ได้ละช่างเจ็ด พี่เจ็ด พี่เจ็ดเอารถนี่ออกให้แป๊บนึง เดี๋ยวจะเอารถเกี่ยวเข้าข้างใน โอ้ยมาใส่อีก คือส่งฝ่าวแท้ <laughs> พิดนาพิดนา ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจจะย้ายเครื่องจักรนะครับ ก็ คิดถึงเรานะครับ มีเทเลอร์ S700 12 ล้อไว้บริการ ทุกท่านนะครับ วิ่งทั่วไทยนะครับ ราคาได้ไปหมดครับพี่น้อง แต่ขึ้นที่ว่าเข้าสีว่างบอสำนักรถเกี่ยวเขาหลายหลายครับ จอดอยู่อีก4-5 คัน ท่านแล้วอยู่ อันนี้ก็ เป็นของท่านกำนันครับ เรามาส่ง เขาไปหาอยู่บ้านนี่เลยเมื่อกี้ ไปหาอยู่บ้านเนี่ยเมื่อกี้
ผมก็ประเสริฐนี่ก็จะไปประเสริฐ
คันนี้ทำแฮนด์ปั๊มนะครับ เปลี่ยนมอเตอร์ตัวเดิน ก็จัดให้ครับ ตรวจเช็คระบบตู้นวดนะครับ ตรวจเช็คระบบตู้นวดปากนะครับ ปากเกี่ยวก็ โอ้ ท่านกำนันก็มีรถเยอะครับ รถ6 ล้อ 10 ล้อ รถแมคโครก็มี รถ6 ล้อหลายคันเลยครับ มีมาร์คทีด้วยคันหนึ่ง นี่รถเกี่ยวก็เอาไปให้ปลาเราเช็คให้ครับ แก้ว โอ้ยมันสิห่างรถเบิร์ด จะหามองจอดครับบูสิจอดใช้ เราคือว่าจอดนี่วะ เดี๋ยวแกจะ6 ล้อออกครับแกจะให้เข้าจอดนี่ นี่ไหมคือว่าจอดนี่ไหม
ซื้อน้ำกินนะไม่มีเงินสดเลยมีแต่เงินในบัญชีว่ะ
อันนี้ท่านซับเปลือกับน้ำมากครับนี่น้ำหอดส่งหอดหมองครับ
มาสมจังหวะพอดีนะ
มาสูงยังหวะครับไอ้เจ้าสิไปชื่ออะไรครับ <laughs> เขาไปหาเมื่อกี้ว่าอัน ถ้ากันไปซื้อเหล็กอยู่สัน ออกมาสวนทางกันอยู่นนเจริญ
ครับผมว่าพ่อกันอยู่
มาส่งรถนี่มาพอกันอีก หมดซ้ำ แกจะเอาขั้นใดออกนี่ โอ้ยังวะ ตอนนี้อยู่อู่ปลาเราเหลือจะขั้นเหลือซี่ หากับขั้นอะไร <laughs> เอา เช็คเกียร์ถอยหลังเด้อ อ๋อเดี๋ยวจะเอาหกล้อออกครับโอ้ย บ่ได้เดินหน้าไปก่อนเดินหน้าไปก่อน ตำ เอาละครับบาดนี้ เป็นเรื่องแล้วครับ เอ้ย คันนี้ก็เอาออกได้เนี่ย นี่ไหม เฮ้ย โอ้ <laughs> โอ้สดเลยครับว่าเป็นยังครับรถแกเองครับ โอ้ถอยส้นเลยไหม ตำ <laughs> ตุ้ม มันชนนะครับนี่นั่น มันชนกัน เอาออกจากกันได้อีกว่ามันนี่ โอ้แกถอยสุยกันเลยครับ เออออกได้อยู่เอาแต่มันจะออกจากตรงนี้ได้ไหมเอาเนี่ยเอา รอนะโอ้ไปได้ครับไปได้ โอเคเจ้าเข้านี่บ่ เข้าได้บ่ ติดอยู่มึงนี่ละเจ้า โอ้แมนมาหน่อยอ่ะที่ไปส่งแคบเลยเอา โอ้ <laughs> โอ้มันเข้าไม่ได้ดอกมันแคบ โอ้แกยังจะเอาเข้าไปครับ นั่น เอารถเกี่ยวเข้าก่อนครับ อันนี้ทำตามที่สั่งลูกค้าสั่งไว้ครับก็เหลือพวกลง roller ก็คอยให้เขา เปลี่ยนถ่ายเองนะครับของเหลวก็ยังไม่ได้ถ่าย อันนี้ทำตามออเดอร์ครับ สั่งแค่นี้ทำแค่นี้ครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ใหญ่ๆครับพี่น้อง ก็เป็นที่เรียบร้อยครับจัดส่งรถ ท่านกำนันเรียบร้อยอันนี้เอาอย่างไม่ใส่นี่ อ๋อ สายจวดครับเทเลอร์นี้ด่วนได้ครับด่วนได้มักด่วนกับด่วนครับพี่น้อง นะครับอ่ะ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละพี่น้องแยกย้ายแยกย้ายบ๊ายบายครับสวัสดีครับ